ข่าวใหญ่สำหรับแฟนๆ vivo เตรียมตัวพบกับ vivo V70 รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย แต่แล้วก็มีเรื่องให้ต้องคิดหนักเมื่อสเปคหลักๆ ที่หลุดออกมากลับสร้างความประหลาดใจอย่างมาก จากการทดสอบประสิทธิภาพบน Geekbench 6 ของ vivo V70 รุ่น V2538 พบว่ายังคงใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 7 Gen 4 ตัวเดียวกับรุ่น V60 ผลคะแนน Single Core อยู่ที่ 1,235 และ Multi Core ที่ 3,920 แต้มพร้อมแรม 8GB เหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ แม้จะใช้ชิปเซ็ตเดิมแต่ vivo V70 มา พร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 16 ที่ครอบทับด้วย OriginOS 6 ซึ่งอาจทำให้การใช้งานโดยรวมแตกต่างไปจากเดิม แต่เดี๋ยวก่อน สิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามคือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของซอฟต์แวร์ ซึ่งอาจส่งผลต่อประสบการณ์การใช้งานโดยรวม vivo V70 คาดว่าจะเปิดตัวทั่วโลกในช่วงไตรมาสที่ 1 ของปี 2026 และยังมีข่าวลือเรื่อง X300 FE ที่อาจเป็นรุ่นรีแบรนด์ของ S50 Pro mini ตามมาติดๆ ประเด็นที่น่าถกเถียง การที่ vivo เลือกใช้ชิปเซ็ตเดิมในรุ่นใหม่นี้อาจทำให้หลายคนผิดหวังหรือไม่ หรือการอัปเกรดในส่วนของซอฟต์แวร์จะสามารถชดเชยได้ คุณคิดเห็นอย่างไร มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย